สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนูนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาแบ่งปันนะครับ ในเรื่องของการให้นักศึกษาเนี่ยเข้าสอบนะครับผ่าน Microsoft Form นะครับ ซึ่งเข้าสอบผ่านตัว Microsoft Teams นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเคสของวิชานะครับความเข้าใจและการใช้ดิจิทัล ซึ่งจะมีการสอบผ่าน Microsoft Teams โดยสอบจาก Microsoft Form อยากให้ออกนะครับ ตรงนี้ครับผมขออนุญาต จะเข้าในมุมมองของนักศึกษาให้ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปแนะนำให้เด็กๆในการเข้าใช้งานนะครับ เบื้องต้นเนี่ยสำนัก ทะเบียนนะครับได้มีการสร้าง ห้องให้แล้วและมีการดึงนักศึกษาเข้ากลุ่มแล้วนะครับสำหรับวิชาอื่นๆดูเป็นแนวทางได้นะครับ ตัวอย่างครับผมจะใช้ user นักศึกษาที่ผมขออนุญาต นักศึกษาไว้แล้วนะครับ มา demo ให้ดูนะครับ ก็ใส่ นะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่เป็น password เข้าไปในระบบนะครับ กด sign in เลยครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูที่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นี่ฮะ เป็นชื่อของเขานะเป็น เอ เอช ย่อมาจากผมไม่อ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วนี่ครับจะเห็นว่านักศึกษาคนนี้เนี่ยครับ นะครับมีแค่หนึ่งวิชา แสดงว่าเขา นะครับเรียนวิชาอื่นๆ วิชาอื่นๆไม่เคยสอนผ่านตัวเลยครับ Microsoft Teams เลย นะครับซึ่งเขาจึงมีแค่อะไรครับแค่ ตัวทีมเดียวหรือวิชาเดียว เขาคลิกเข้าไปเลยครับในวิชานี้ฮะ สี่พัน นะ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง เนี่ยเป็นตอนเรียน ซี หนึ่ง นะครับสำหรับอาจารย์ท่านอื่นก็เป็นตอนเรียนของตัวเองนะครับ คลิกเข้าไปครับ นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ให้ดูในส่วนของตัวคำว่านะครับ ตัวเนี่ยมอนะครับมอ นะครับ จะมีข้อสอบขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวทางสำนักทะเบียนนะครับ จะมีการ add add ตัวข้อสอบไปให้ นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ฮะเด็กก็จะทำการข้อสอบได้ แต่เด็กยังทำไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่า นะ เรายังตั้งค่านะครับ ข้อสอบตัวนี้เนี่ยเอาไว้ นะครับ เมื่อถึงเวลาสอบจึงให้สอบได้ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสอบ เด็กจึงสอบไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปแก้ไข แล้วลองดูว่าถ้า เด็กมีสิทธิ์สอบได้ นะเด็กจะต้องเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูนะฮะ ผมขออนุญาต stop คลิปนี้ก่อน นะครับ stop หยุดก่อน เดี๋ยวผมไปตั้งค่าในส่วนหลังบ้านให้ แล้วมาเปิดอีกทีนึง ให้นักศึกษาลองดูทีว่าเขาจะเข้าแล้วเห็นหน้าตาอย่างไรสำหรับการสร้าง ข้อสอบการสอบต่างๆ ผมทำอีกคลิปหนึ่งไว้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นเต็มๆนะครับ ทั้งหมดนะครับ ลองดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมได้มีการไปตั้งค่า แล้วนะครับ ซึ่งผมตั้งไว้ตีหนึ่งสามสิบเอ็ดนาที ตอนนี้ตีหนึ่งสามสิบนะครับ refresh ก็ยังไม่เข้าไม่ได้อยู่ดี นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันตีหนึ่งสามสิบเอ็ด หรือถึงเวลาที่ที่สอบของเขา ซึ่งเบื้องต้นเป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบจุดสี่ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ลองดูนะ ถ้าถึงเวลาเขาก็จะเข้าได้ทำข้อสอบได้ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็น เพื่อให้อาจารย์ได้มีการอธิบายนักศึกษานะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ วิชาอื่นไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ส่วนการสร้างข้อสอบนะครับทำอย่างไร การนำไปเข้าทำอย่างไร ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ เป็นคลิปที่ ยาว พอสมควรสัก ยี่สิบ นาทีได้ แต่ก็ครอบคลุมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการใช้งานดาวน์โหลด ตัวผลคะแนนไปใช้ได้เลยนะครับ รอนิดนึงครับ ผมตั้งเอาละฮะ บ่ายโมงอ่าไม่ใช่บ่ายโมงสิ ตีหนึ่งสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ ผมกด refresh หนึ่งครั้งครับ จะเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นครับ นี่ครับ แสดงว่า ข้อสอบนักศึกษาเข้าได้แล้ว ข้อสอบนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เนี่ยสมมติเรามีอยู่กี่ข้อก็ว่าไป มีห้าข้อนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ กดคลิกเข้าไปนะฮะ นะครับ อะไรรุนแรงกว่าลูกเตะ นะครับ เป็นพ่อเตะครับ กระเทยตายตอนไหนนะ นะ ตายตอนเจอกัน ตายแล้ว ตายแล้วประมาณนี้นะ นะข้อสี่นะครับ สส ขี้โกงสองคน คนแรกโกง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่สองโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ลงเรือลำเดียวกัน แล้วเรือเกิดล่มถามว่าใครรอด แน่นอนครับ ประเทศชาติรอดนะครับ นกอะไรที่สุด นะนกแอร์ ตรงนี้เด็ก จะติ๊กถ้าติ๊กตรงนี้หมายความว่าเด็กจะได้คำตอบหรืออีเมลกลับไปยืนยันว่าเขาสอบแล้ว นะฮะกด submit เป็นการยืนยันการส่ง ข้อสอบของเขา อันนี้ก็ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ไปอธิบายเด็กๆให้เข้าใจกระบวนการ นะครับ เพื่อให้ให้เข้าใจ นะเวลาสอบจริงๆ จะได้ไม่เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมานะครับ สำคัญครับเวลาสอบเนี่ยฮะเด็กต้อง submit ก่อนหมดเวลานะครับ ถ้าถ้านักศึกษาไม่ submit ก่อนหมดเวลานะครับ ระบบ Microsoft Form จะไม่เก็บ log ไว้นะครับ ถือว่าเป็นศูนย์เลยนะครับ อันนี้ย้ำต้องบอกนักศึกษาให้เข้าใจนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีมากๆครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ เพราะ ไอ ที เข้าใจง่าย ใกล้ตัว แล้วพบกันครับ